ก็เลิกเบลอ ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทาง หมอเขียวทีวีสื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เหล่า ตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลา ตี 4 ถึง 7 นาฬิกาโดยประมาณของทุกวัน วันนี้วันจันทร์ที่ 3 สิงหาคม 2563 นะเป็นวันเข้าพรรษาวันที่ 29 เป็นวัน ที่ 3 ของค่ายสุขภาพ แพทย์วิถีธรรมออนไลน์นะ วันนี้ก็เข้าพรรษามาได้ 29 วัน แล้วก็เปิดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมออนไลน์มาได้ 3 วันนะวันนี้เป็นวันที่ 3นะอ้าวท่านใดจะ เรียนธรรมะเรียนสุขภาพก็ช่วงนี้ก็เข้มข้นนะ มีธรรมะที่เข้มข้นมีสุขภาพที่เข้มข้น นะมีเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้มข้นนะช่วงนี้ท่านใดสนใจก็ ติดตามได้เลยนะโดยเฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมนี้ วันที่ 1 ถึงเท่าไหร่นะเนี่ย 1 ถึง 28 สิงหาคม ช่วงเดือนนี้ก็โอ้โหเนื้อหาสาระต่างๆเข้มข้นทีเดียวนะ ท่านใดสนใจ นะสาระประโยชน์ ต่อชีวิต วิชาพ้นทุกข์ วิชา เศรษฐกิจพอเพียง วิชาสุขภาพแพทย์วิถีธรรม นะ ช่วงนี้แหละนะเข้มข้นทีเดียวแหละนะ ท่านใดสนใจก็ติดตามกันได้นะ ส่วนใหญ่ก็ตั้งแต่ตี 4ยัน 3 ทุ่ม <laughs> ตี 4ยัน 3 ทุ่มเลย นะเลยนั่นไปก็มีรีรันด้วยใช่ไหม เลยนั่นไปเลย 3 ทุ่มไปก็มีนะถ้าท่านใดอยู่ดึกๆ <laughs> ก็ดูรีรัน ดูเนื้อหาสาระต่อได้ นะส่วนเนื้อหาสาระหลักๆนี่ก็อยู่ตี 4ถึง 3 ทุ่มนะช่วง 3 ทุ่มไปก็จะเป็นรีรันใช่ไหม เป็นรีรัน ก็จะเป็นรีรัน ก็เรียกว่าสาระเท่าไหร่24 ชั่วโมงนะ <laughs> เอ๊ะเรารีรันถึง24 ชั่วโมงไหม โอ้โหเดี๋ยวนี้ตั้งระบบอย่างนั้นได้เลยโอ้ดีมากดีมาก เผื่อต่างประเทศเขา ตรงข้ามกับเราเลยนะ ไอเรากลางวันเขากลางคืนเขากลางคืนเรากลางวัน <laughs> เรากลางวันเขากลางคืนเรากลางคืนเขากลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเขาจะมาโอ้โห นะเรากลางวันเนี่ยนะเขากลางคืนก็จะให้เขาดูตั้งแต่ อะไรนะ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงเช้า <laughs> ทั้งเที่ยงคืนตั้งตี 1 ตี 2ไปถึง 4 โมงเช้านี่ มันก็จะไม่ไหวเอานะบางทีก็น่าเห็นใจ พี่น้องในต่างประเทศ พี่น้องในต่างประเทศนี่ถ้า โอ้นะจะดูเนี่ยถ้าจะดูเรากลางวันตลอดเลยเนี่ยก็ บางทีนี่ เวลาในตรงกันข้ามเลยนะก็น่าเห็นใจเพราะฉะนั้นพี่น้องในต่างประเทศก็สามารถที่จะ ดูกลางวันได้ของต่างประเทศโดยเป็นกลางคืนของประเทศไทยนะ กลางคืนของประเทศไทยแต่ก็จะเป็นกลางวันของ ต่างประเทศนะ โอ้ช่วงนี้นี่กำลังเข้มข้นเข้มข้นนะโอ้พี่น้องจิตอาสาเราทั่วโลกเตรียมการกันสนุกสนานเลยนะ เตรียมรายการต่างๆอ้าวให้ดู ข่าวพวทหน่อยสินะช่วงนี้ช่วงสาระข่าว <laughs> ช่วงแรกสาระข่าวสาระธรรม นะแล้วค่อยเป็นสาระสุขภาพมันก็จะปนๆกันไปนี่แหละ นะโอ้โห นะมีการเตรียมการแต่ละที่แต่ละที่กันนี่โอ้เขาว่า บางทีนะเตรียมถ่ายทำสารคดีกันนี่ โอ้บางทีนี่หลายเทคเลยนะ 5 เทค10 เทค20 เทคเลยว่างั้นนะ แต่ละที่แต่ละแห่งนี่มีการประชุมกันเนี่ยประชุมออนไลน์กันนะเนี่ย ทาง Zoom ทาง Google Meet ทาง LINE ทางอะไรอะไรต่างๆนี่ก็มีการประชุมกันทั่วโลกนะ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะประชุมกันทั่วโลกเลยนะ รับหัวข้อบรรยายกันไปนะรับหัวข้อที่จะสื่อสารให้พี่น้องได้รับทราบนะเรื่องราวของสุขภาพ นะเรื่องราวของการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะ เรื่องแพทย์วิถีธรรม นะเรื่องปฏิบัติเพื่อพึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์นะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆในชีวิตโอ้โหนะ ก็ โอ้พี่น้องก็ นะภาคเพียรกัน นะเรียกว่ากระตือรือร้นกันโอ้โหคึกคักน่าดูเลย นะ เป็น <laughs> อย่างกับมืออาชีพเลยนะ พวกเราไม่ใช่มืออาชีพหรอกมือสมัครใจ นะมือสมัครใจมือสมัครจริงนะ มือสมัครใจมือสมัครจริงไม่มีมืออาชีพสักคนนะแต่ว่าอย่างกับมืออาชีพเลยนะแต่ละคน <laughs> อาชีพอาชีพทำงานฟรีนะ <laughs> มือสมัครใจมือสมัครจริงนะโอ้เตรียมการกันไม่ใช่เบาๆนะไม่ใช่ง่ายๆนะเตรียมการกันโอ้โหเต็มที่เลยทีเดียวนะ เรียนตัดต่อก็เพิ่งเรียนใหม่ๆเลยนะ เสร็จใหม่ๆตัดต่อใหม่ๆเพิ่งจะเรียนจบบ้างไม่จบบ้างนั่นเนี่ยนะ <laughs> ท่านได้เรียนจบบ้างไม่จบบ้างก็โอ้นะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะก็เรียนด้วยกัน ทั้งนักศึกษาจิตอาสานักศึกษาวิชชารามผู้ใหญ่นะระดับอุดมศึกษาปัญญาตรีโทเอกทั้ง เด็กๆนะศูนย์การเรียนสถาบันวิชชารามนะก็นักเรียนเราก็เรียนไปด้วยกัน นะเด็กๆระดับพื้นฐานเขาเรียนระดับประถมมัธยม นะระดับพื้นฐานก็ เรียนกัน นะเขาเรียนตัดต่อกันเรียนอะไรกัน นะก็นี่แหละเรียนตัดต่อกัน โอ้เมื่อวานนี่ก็พากันไปทำกสิกรรมไม่รู้ไปทำกสิกรรมหรือไปเหยียบต้นไม้ก็ไม่รู้นะ ทั้งปลูกทั้งเหยียบนะโอ้ นะ ตามภาษาเด็กๆนะ ปลูกไปเล่นไป บางทีแม่ข้าวนี่ยับเลย <laughs> พักกันไปปลูกกันนั้นเมื่อวานไปปลูกอะไร นะ ปลูกผักบุ้งนะปลูกผักบุ้งปลูกข้าว นะก็ว่ากันไป เด็กๆเขาก็เล่นบ้างนะทำงานบ้างเล่นบ้างตามธรรมดาของเขา นะผู้ใหญ่ก็คอยดูแลให้มันถูกศีลนั่นแหละนะ เขาก็ต้องผ่อนคลายเขาบ้างสนุกสนานบ้างตามเด็กๆนะก็ แต่ว่าก็จะต้องคอยดูแลเรื่องศีลของเขานะ เพลอหน่อยก็นะเดี๋ยวบางทีก็เล่นกันรุนแรงและสาดตมใส่กันละ <laughs> ก็ต้องคอยเตือนว่าไม่ได้ไม่ได้นะเล่นกันดีได้นะแต่ รุนแรงเกินไปนี่ไม่ได้นะผิดศีลนะรุนแรงเกินไปก็ผิดศีล นะ ต้องหักคะแนนนะ <laughs> ผิดศีลหักคะแนนเล่นไปเล่นมาได้พูดคำหยาบแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้นะผิดศีลอีกนะผิดศีล หักคะแนนนะอย่างนี้แหละก็อยู่กับผู้ใหญ่ไปอย่างนี้แหละนะผู้ใหญ่ก็คอยเตือน เด็กๆเขาบางทีสติสัมปชัญญะเขาก็ยังไม่ดีนะ สติสัมปชัญญะยังไม่เข้าท่าแล้วบางทีก็เผลอๆอย่างงูงี้บ้างนะก็คอยเตือนกันบอกกัน โอ้ยไม่กลัวฟ้ากลัวฝนอะไรเลยนะ เขาก็ไปกับผู้ใหญ่นี่แหละผู้ใหญ่ก็ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนเหมือนกัน นะใส่ชุดกันฝนไปก็ลุย บางคนบอกว่านึกว่าฝนตกอาจารย์จะไม่ พาไปทำ กสิกรรมเอ้า อาจารย์ว่าทำงานจะไปกลัวอะไรกับฟ้ากับฝน กลัวฟ้ากลัวฝนจะได้ทำงานแล้ว จะไปกลัวอะไรกับแดดจะไปกลัวอะไรกับฝนล่ะ ทำงานไม่กลัวแดดกลัวฝนไม่ได้หรอก นะ ยกเว้นพายุเข้านั่นจะพาหลบอยู่นะ ถ้าพายุเข้านะมันจำนนแหละโอ้ยเฉพาะแดดเฉพาะฝนเนี่ยมันเรื่องธรรมดาแล้ว เรื่องธรรมดา ชาวไร่ชาวนาก็ไม่แคร์นะเขาไม่แคร์เรื่องก็ไม่กลัวนะ ไอ้ฟ้าฝนเนี่ยเขาไม่กลัวชาวไร่ชาวนาก็ไม่กลัว ฟ้าฝนอาจารย์เป็น ลูกชาวนาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ โอ้ยทำไร่ทำนาตั้งแต่เด็กๆเลยไม่ได้กลัวฟ้ากลัวฝนเลย ตั้งแต่เด็กๆนี่ก็ต้องทำไร่ทำนาโอ้ไม่ได้มีชุดกันฝนเหมือนทุกวันนี้ด้วยนะตากมันเปียกๆงั้นนะ ชาวไร่ชาวนาเขาก็ตากมันเปียกๆงั้นตากฝนตากแดดกันเปียกๆไปงั้น สมัยก่อนไม่มีชุดกันฝนด้วย ก็เปียกๆกันอย่างนั้น ยุคนี้มี ยุคนี้นี่ มีเสื้อกันฝน <laughs> ก็ลุยกันไป นะ แต่ถ้าทำถูกศีลก็เพิ่มคะแนนนะ ทำถูกศีลทำดีนะทำดีทำถูกศีลเพิ่มคะแนนนะ อย่างนี้เป็นต้น บางทีก็อยากกินของเถื่อนบางทีก็จะต้องเอา อยากกินของเถื่อนก็ต้องทำความดีมาแลกนะ ทำความดีมาแลกนะ กวาดบ้านบ้างขัดห้องน้ำบ้าง <laughs> กวาดห้องขัดห้องน้ำทำดีนู่นนี้ แล้วแต่ทำความดีอะไรกับผู้ใหญ่หรือบางทีนะ อยากจะมากินของเถื่อนนู่นนี้ก็หรือว่าอยากจะทำผิดศีล <laughs> นะเมื่อกิเลสอยากผิดศีลอันนึงก็ต้อง ทำความดีความดีที่มากที่สุดคือลดกิเลส เช่น ความดีที่มากที่สุดเคยกินขนมวันละเท่าไหร่ล่ะ 6-7 อย่างก็ต้องลดขนม <laughs> ลดขนม ลดชนิดขนมลงเหลือ 5 อย่าง 3 อย่าง 2 อย่าง 1 อย่างโอ้นะทำถูกศีลในคะแนนเพิ่ม <laughs> ก็ยังต้องอย่างนั้นนะ ก็ต้องทำถูกศีลไป หรือผิดศีลก็ต้องทำความดีเพิ่มนะต้องทำความดีข้อนั้นข้อนี้เพิ่ม ผิดศีลไปแล้วก็ต้องทำความดีเพิ่ม ทำผิดศีลอันหนึ่งก็ต้องไปลดกิเลสอันหนึ่ง ไปทำความดีอันหนึ่งไปลดกิเลสอันหนึ่งเพิ่มนะชดเชยขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้นนะก็อย่างนี้แหละอยู่กับพวกเราอยู่พวกเราอยู่กันไปก็จันว่าใช้ได้นะ เด็กๆเขาก็นะดูสนิทสนมกับ พวกเราดีดูเขาก็มีความเป็นลูกหลานเลนโลนกันดี นะมีความเป็นลูกหลานเลนโลนกับพวกเรานะเข้ากับผู้ใหญ่ตอนนี้ก็เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีเขาเริ่มเข้าใจ คือถ้าเขามีศีลเนี่ยเขาจะเข้ากับผู้ใหญ่ได้ถ้าเขาไม่มีศีลเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย นะถ้าเขามีศีลพอประมาณนะตามฐานกันนั่นแหละ พอที่จะเชื่อมกับผู้ใหญ่ได้เขาจะเป็นลูกหลานเลนโหลนทั้งรูปทั้งนามตอนนี้เขาโดยรูปก็เป็นลูกหลานเลนโหลนเรา นะโดยนามของเขาเนี่ยก็อยู่ที่เขานามคือศีลของเขา ถ้าเขาปฏิบัติศีลได้ดีเขาจะคบคุ้นเขาจะสนิทสนมกับพวกเราเขาจะสนิทสนมกับผู้ใหญ่ เพราะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่มีศีล นะ พระพุทธเจ้าตรัสเลยนะถ้า โอ้โห ถ้าไม่มีศีลเนี่ยมันจะเก้อย่าง มันจะเข้าสู่หมู่ชนเข้าสู่บริษัทไม่ไหว คนที่ไม่มีศีลเนี่ยจะเข้าสู่บริษัทของผู้มีศีล มันจะเข้าไม่ไหว มันจะทรมานจะร้อนรนร้อนรนนะ ร้อนรน นะไม่ไหวหรอกนะอยู่ใกล้ไม่ได้เขาจะเข้าไม่ไหว มันจะร้อนรนมันจะทุกข์ทรมาน <coughs> นะ จะร้อนรนนะท่านตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่นะเล่มที่10นะพระไตรปิฎกเล่มที่10นะข้อที่79นะกับข้อที่80นะลองมาดูนะ ถ้าเขาไม่มีศีลเนี่ยเขาจะเข้าหาพวกเราไม่ได้หรอกมันไม่ไหวมันจะร้อนรนเข้ามาโอ้โหใจมันจะคันครามคันครามร้อนรนร้อนรนแล้ว วิบากจะเล่นงานเราด้วย มาผิดศีลในโดยเฉพาะในแดนบุญนี่นะโอ้โหในแดนที่ผู้ใหญ่พากัน เพิ่มอริยศีลกันพากันปฏิบัติอริยศีลกันนี่ เป็นแดนที่มาตลีเทพสลถีนี่มีฤทธิ์แรงมากเลยนะ ฤทธิ์แรงที่สุดเลย มาตลีเทพสลถีคือวิบากดีร้ายจะมีฤทธิ์แรงที่สุดเลย นะทำไม่ดีดิโหแป๊บเดียวเดี๋ยวออกฤทธิ์เลยนะ ออกฤทธิ์แป๊บเดียวเลยนะ มาทำไม่ดีนี่ตัวโหบางทีจะเอาตายเอาเลยนะคุณ ทำไม่ดีแรงก็ ลงโทษรุนแรง นะทำดีแรงก็ให้ประโยชน์แรง นะกลับกันนะทำดีก็ได้ประโยชน์แรงทำดีแรงยิ่งได้ประโยชน์แรง ทำดีได้ประโยชน์มากนะทำไม่ดีก็ยิ่งถ้าทำไม่ดีแรงโอ้โห วิบากร้ายเอาตายเลย นะวิบากร้ายเอาตายเลย นะ ก็จะรุนแรงนะเป็นสัจจะอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นเขา อาจารย์ถามแต่ละคนเห็นมาตาลีบ้างไหมว่างั้นเห็นมาตาลีเทพบ้างไหมโอ้โหเขาบอกเห็นวันละหลายครั้งเลยเขาว่างั้นแต่ตอนไหนล่ะโอ้ตอนทำไม่ดีเขาว่างั้น <laughs> ตอนทำผิดศีลตอนทำไม่ดีเดี๋ยวมาตาลีก็มาแล้ว มาเร็วมากเลย นั้นเด็กๆของเราจะได้เรียนรู้ศีลที่ลึกซึ้งเขาจะเกิดปัญญา เขาจะเกิดปัญญาเพราะเขาประจักษ์แจ้งกับตัวเอง ว่าปฏิบัติผิดศีลนี่มาตลีเทพจะพาไปนรกอย่างเร็วเลยนะเขาจะเจอเรื่องร้ายอย่างเร็วเลยทำถูกศีลก็จะเจอเรื่องดีอย่างเร็วเลยเหมือนกันนะเพราะเขาอยู่ในแวดวงของเรานี่จะมีพลังพิเศษ จะมีพลังพิเศษที่จะทำให้ได้พบวิบากดีร้ายที่เร็ว เขาจะเกิดปัญญาแท้ๆ ปัญญาแท้ๆคือปัญญาที่รู้จักวิบากดีร้ายนี่แหละ นี่คือปัญญาแท้ๆเลย นะทำผิดศีลเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเดี๋ยวก็ทุกข์กายเดี๋ยวก็มีเรื่องร้ายมาแล้วลืมลำลืมล่ำมาแล้ว นะทำถูกศีลก็จะนะสุขใจสุขกายแล้วก็มีเรื่องดีเข้ามาก็จะกลับหัวนะมันจะกลับหัวกันเขาจะเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเขาจะผิดศีลได้ไม่มากหรอกมันทุกข์แรง นะ ทุกข์แรง เขาเล่าให้ฟังว่า อะไรเด็กๆเล่าให้ฟังอาจารย์บอกลองเล่ามาตาลีให้ฟังสินะ เขาก็เล่า นะอย่างวันที่เขาแอบออกไปข้างนอกกันเนี่ยนะ เขาก็เล่าว่า คนที่ไม่ได้ขอผู้ใหญ่นี่โอ้โหแทบตายเลยก็ว่าก็มากินเห็ดเบื่อบ้างมาเจออะไรบ้างเกือบตายเลย แต่คนที่ขออนุญาตผู้ใหญ่นี่ไม่เป็นไร นะบางคนขออนุญาตแล้วเพื่อนไม่รอนะไม่เป็นไรนะคือ อะไรแต่บางคนก็อยากจะออกไปเหมือนกันนะแต่ว่า เพื่อนไม่รอก็เลยขึ้นรถไม่ทันอะไรว่างั้นนะ ขึ้นรถไม่ทันเลยไม่ได้ไปกับเขาไม่เป็นไรว่างั้นนะเขาเอาเห็ดเบื่อมาก็ไม่ได้กินกันนะ ปลอดภัยนะส่วนคน ไหนนะไม่ได้ขอนะแอบออกไปบ้างนะ <laughs> นะไปแล้วไปผิดศีลงนงี้อะไรต่างๆโดนกันทั้งนั้นเลยนะ นะคือใครเป็นผู้ใหญ่นี่โดนหนักว่างั้นนะใครเป็นเด็กๆไร้เดียงสาตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องศีลเรื่องอะไรไม่โดน <laughs> นะเด็กไร้เดียงสาไม่โดนแล้วว่าโดนน้อยอะไรเงี้ยคือไม่รู้เรื่องอะไรกับเขา ไม่โดนโดนน้อยใครขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อน คือใครทำถูกศีลไปก็ปลอดภัย ใครทำผิดศีลก็โอ้โห โดนเลยนะอย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับที่พวกเราไปอเมริกาเลยนะ ไปอเมริกาเลยนะ ทางนู้นเขาก็ทางปีแรกๆที่เราไปอเมริกา นะ ทางพี่น้องทางอเมริกาก็ปรารถนาดีนะก็ นอกจากไปทำงานแล้วก็จะพาไปเที่ยวด้วยก็เตรียมแหล่งเที่ยวไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้ซาฟารีเวิลด์อะไรก็ว่าไปเนาะเที่ยวตรงนู้นตรงนี้บ้าง อาจารย์ก็บอกโอ้ไม่ได้การท่องเที่ยวเป็นอบายมุขอาจารย์ว่าอย่าไป เดี๋ยวจะมีวิบากร้าย นะ สารพัดแหล่งท่องเที่ยวมีอะไรมีดิสนีย์แลนด์มีซาฟารีเวิลด์มีอะไร นะ มันหลายที่หลายที่ท่องเที่ยวเขาอะ จำไม่ได้ละนะฮอลลีวูดละฮอลลีวูดบ้างอะไรบ้าง โอ้ ที่ท่องเที่ยวเยอะที่นู่นนะที่อเมริกาแหล่งท่องเที่ยวเยอะ อาจารย์บอกอย่าไปอย่าไปมัน การท่องเที่ยวพระเจ้าตรัสเป็นหัวหน้านรก นะมันหัวหน้าความพินาศชิบหายมันจะมีวิบากร้าย คือไม่ได้ใช้ชีวิตในการทำสิ่งที่ดีอ่ะสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์แต่เอาชีวิตไปเสพกิเลสเฉยๆ นะเสียเวลาเสียแรงงานเสียทุนรอนเสียสุขภาพ นะก็เสียประโยชน์ ก็โอ้ยอย่าเลยนะมันมีวิบากร้าย ก็มีชุดหนึ่งพากันไป โอ้กลับมารายงานนะทีแรกก็จะปิดเป็นความลับเสร็จแล้วก็ปิดไม่อยู่ นะ เห็นไหมปิดไม่อยู่อีกต่างหากนะกลับมาก็มาราย สุดยังไม่รายงานหรอกปิดไม่อยู่แล้วมันก็รั่วๆมาข่าวมันรั่ว นะบอกกระเป๋าที่เอาไปนะถูกขโมยหมดเลย <laughs> <laughs> กระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าข้าวของอะไรอะไร นะใส่รถไป นะ ใส่ไว้ในรถตู้คนงัด ขโมยหายหมดเลย นะ อีกท่านหนึ่งก็กำลังจะตั้งใจจะไปกับเพื่อนแหละพออาจารย์บอกก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไป นะ ก็เพื่อนไม่รู้ว่าจะไม่ไปเพื่อนก็เลยเอากระเป๋าขึ้นรถ กระเป๋าหายเหมือนกันชั่วคราว กระเป๋าหายเอ้าอีกสักพักมาเจออีกคันหนึ่ง คือเขาเอาไปขึ้นผิดคัน เขาจะเอาขึ้นรถคันที่จะเดินทางไปนั่นแหละเขาคิดว่าจะไปด้วยกัน เสร็จแล้วเอาไปขึ้นผิดคันปรากฏว่าคันนั้นไม่ได้ไป ก็ไปเอามาก็เลยไปเจออีกคันหนึ่งมีคนที่ไม่ได้ไปคิดว่าจะไปขณะคิดนะยังมีวิบากนะ หายชั่วคราว <laughs> คิดว่าจะไปเสร็จแล้วไม่ได้ไปก็เลยไปอยู่อีกคันหนึ่ง ก็เลยได้ ทรัพย์สมบัตินั้นคืนมา <coughs> อย่างนี้เป็นต้น นะนี่แหละ นะ ก็ วิบากของการผิดศีล อานิสงส์ของการปฏิบัติถูกศีล ศีลก็ตั้งแต่ศีลเบื้องต้นนี่นะ ศีลเบื้องต้นเนี่ยศีลข้อหนึ่งก็ไม่ฆ่าสัตว์ ลดละเลิกการเบียดเบียนสัตว์ ทุกเหลี่ยมทุกมุม ก็คือลดละเลิกการกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ด้วยนี่ศีลข้อหนึ่งแบบเบื้องต้น ศีลข้อสองก็ไม่ลักขโมยฉ้อโกง นะ ศีลข้อสามก็ไม่ประพฤติผิดในกาม คือไม่ผิดพวกเขาเมียใครลูกใคร ไม่ เสพกามคุณห้าที่เป็นภัย <coughs> ที่เป็นภัยร้ายแรง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็ลดละรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันเป็นภัย เช่นอาหารที่มันเป็นภัยอย่างนี้เป็นต้นอาหารรสจัดอย่างนี้เป็นต้น ศีลข้อสี่ก็ไม่โกหก ไม่โกหกพยายามพูดสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต นี่ศีลข้อที่สี่ ศีลข้อที่ห้าก็ไม่เมา ในความโลภโกรธหลง นะหยาบกลางละเอียด ในเบื้องต้นก็ไม่เมาในอบายมุข นะเอาอบายมุขก่อน หรือกามโลกธรรมอัตตาที่มันหยาบหยาบแรงๆไม่เมาในอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาที่มันหยาบหยาบแรงๆในเบื้องต้น นะพอละเอียดขึ้นก็เรื่องของก็กิเลสชั้นกลาง นะตัวที่ระดับกลางตัวที่ระดับ ละเอียดไป นะไปเป็นลำดับลำดับ แล้วก็รู้จัก แบ่งปันทีนี้สิ่งข้อที่ห้านี่ไม่เมาเนี่ยไม่เมาในความขี้เหนียวตนีทีเหนียว พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น ก็ให้มีการแบ่งปัน สิ่งที่ดีงามให้กับผู้อื่น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความดีเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นก็ต้องแบ่งปันต่อผู้อื่นด้วย นะทำแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองสิ่งที่เหมาะควรให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น นะเป็นศีล เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น นะนี่ก็เป็นการปฏิบัติศีลห้าทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะ ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะ นี่ก็เป็นการปฏิบัติศีลห้า ส่วนใครผิดศีลห้าก็จะต้องรับวิบากผิดศีลอย่างน้อยศีลห้า ละเอียดขึ้นไปศีลแปดศีล10จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล ถ้าผิดศีลไปก็จะมีวิบากร้ายต่างๆนานา เนี่ยในพระไตรปิฎกเล่มที่10ข้อที่79พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัส ว่าลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับพวกอุบาสกชาวปาตลิคามว่า ดุกรคฤหบดีทั้งหลาย โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีลห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นไฉน เนี่ยถ้าผู้ใดผิดศีลจะมีวิบากร้ายห้าประการจะผิดศีลหยาบกลางละเอียดมีวิบากห้าประการนี้ทั้งนั้น จะมีวิบากห้าประการนี้ทั้งนั้น แต่จะมี แรงหรือมีเบากว่ากันเท่านั้นเอง นะ ถ้า ผิดศีล ร้ายแรงที่สุดก็ผิดศีลหยาบที่สุดก็ จะมีวิบากร้ายที่สุด มันก็จะแรงที่สุด นะถ้าผิดศีลปานกลางก็จะมี หนักมาก นะก็จะมีแรงมากหนักมาก ถ้าผิดศีลละเอียดก็จะต้อง ได้รับวิบากแรงหรือว่าหนัก นะถ้าผิดศีลละเอียดจะได้รับวิบากหนัก ได้รับวิบากแรง ถ้าผิดศีลระดับปานกลาง จะได้รับวิบากหนักมาก นะแรงมาก ถ้าผิดศีลหยาบจะได้รับวิบาก หนักที่สุด แรงที่สุด นะ อยากได้แบบไหน เอาหนักหนักมากหนักที่สุดเอาข้อไหน ไม่เอาเลยละ โอ้โหทำไมฉลาดอย่างเงี้ยถามสามอันไปตอบอันที่สี่ ทำไมฉลาดอย่างเงี้ย นะ ทำไมไม่อยากได้เลยทำไง ปฏิบัติศีลให้สมบูรณ์ นะ ถูกศีลให้สมบูรณ์ก็ไม่ต้องรับวิบากใดๆเลยนะ ถ้าศีลโดยย่อคือ ไม่สร้าง ความเบียดเบียนความเดือดร้อนต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะสร้างประโยชน์สุข ที่แท้จริง นะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยศีลที่สมบูรณ์เป็นอย่างเนี้ย จะแง่ไหนเชิงไหนก็ไปตรวจสอบเอาให้มันเหมาะควรให้มันถูกต้อง นะหรืออย่างน้อยเอาศีลห้านี่แหละมาตรวจสอบนะอ้าว จะผิดศีลข้อไหนก็ตามหยาบกลางละเอียดจะได้รับวิบากอันนี้แหละ วิบากก็มี นะถ้าหยาบไปถึงละเอียดก็ หนักที่สุด หนักมากหนักนะหรือละเอียดไปจนถึงหยาบก็หนักหนักมากหนักที่สุด แรงแรงมากแรงที่สุดนี่มันจะมีระดับของมันอยู่ นะอยู่ที่อยากได้แบบไหนก็เลือกทำเอา นะถ้าไม่อยากได้ก็ <laughs> ยังไม่อยากได้ก็ต้องปฏิบัติศีลให้สมบูรณ์ ถ้ามาดูถ้าศีลวิบัตินะถ้าผิดศีล